อ่าสวัสดีครับบีนะครับ Surf Skate Let's Go นะครับ หายไปนาน นอนอยู่บ้าน ขึ้นอืด เล่นเกม ไม่ได้ทำคลิปใหม่ๆเลย วันนี้นะครับมาตามสัญญาแล้วหลายๆคนบอกว่า ให้ช่วยสอนปั๊มหน่อย ช่วยสอน basic ก่อนได้ไหม ได้ วันนี้ เดี๋ยวเรามา ฝึก basic กันนะครับ เริ่มเลยเนาะ สำหรับ basic ของการ ขึ้นไปยืนบนเซิร์ฟสเก็ตนะครับ ก็คือขั้นแรกเราต้องมาดูตัวเซิร์ฟสเก็ตก่อนนะว่า ส่วนประกอบของมันเนี่ย ก็คือแผ่นใช่ไหมครับ ตรงปลายของแผ่นจะมี tail เนี่ยนะครับ tail ที่แบบ ส่วนมากจะโค้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ การวางเท้า เราจะใช้เท้าหน้าเราเนี่ยวาง ประมาณ ล้อนะครับ หลังล้อมานิดนึงนิดหน่อย เท้าหลังนะครับ เหยียบที่ tail ตรงนี้เลย นะ หรือว่าถ้าใครเหยียบเรารู้สึกว่ามันเร็วไปมันวูบวาบไป ให้ขยับเท้าหลังเนี่ยนะครับ ขึ้นมาถึงตรงน็อตคู่หน้านี้ก็ได้เหยียบตรงนี้ก็ได้ นะครับ อาการของเซิร์ฟสเก็ตมันจะช้าลงมันจะวูบวาบน้อยลง อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นไปยืนให้ดูเนาะ แบบนี้นะครับ เท้าหน้า นะครับ ถ้าเกิดว่า ถนัด อยากจะเป็น regular ก็ให้เอา เท้าซ้ายนะครับไว้ข้างหน้า ถ้าอยากจะเป็น goofy เอาเท้าขวาไว้ข้างหน้านะครับ regular ขึ้นแบบนี้ ชึบนี่เนาะ แบบนี้นะครับ ย่อตัวลง นะถ้าเป็น goofy มันก็สลับกันขึ้นแบบนี้ แบบนี้ นะครับ ผมเองฝึกมาแบบ regular นะ เวลาขึ้นเนี่ยก็คือเราจะ ใช้ เท้าหน้าเนี่ยนะครับ ขึ้นไปเหยียบบอร์ดก่อน นะครับ ตรงนี้ชุบเฉียงเฉียงเล็กน้อย เท้าหลังเนี่ย ยืนข้างๆบอร์ดแบบนี้นะครับ ยืนแบบนี้ลองฝึกขึ้นกับสนามหญ้าก่อนก็ได้นะครับ ขึ้นมา วางไว้ที่ tail นะครับ ย่อตัวลง ถ้าจะลงก็แค่เดินลงนะครับ เอาใหม่นะ เท้าหน้า วางที่บอร์ด เท้าหลัง ขึ้นมาวางที่ tail แล้วย่อตัวลง ย่อขนาดไหน ย่อให้มือแตะเข่าได้ นะครับ ย่อให้มือแตะเข่าได้ ย่อเหมือนเราทำ squat นะครับ คล้ายๆกัน ไม่ได้ก้มนะครับ ย่อตัว อ่า ถ้าจะลงก็คือ ลง หลังแล้วก็ ลงหน้า อ่า เดี๋ยวไปดูแบบเต็มตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวดูวิธีขึ้นบอร์ดแบบเต็มตัวนะครับ แบบนี้ นะ เท้าหน้าเหยียบบอร์ด นะครับ มืออยู่ประมาณหัวเข่านะครับ จะได้เช็คว่าตัวเราก้มเล็กน้อยนะ มันจะช่วยเรื่อง balance นะครับ มือจับหัวเข่าไว้ก็ได้แบบนี้นะครับ เท้าขวาอยู่ชิดชิดบอร์ด อย่าอยู่ห่างนี้นะ ไม่ถนัดนะครับ ไม่ถนัดอยู่ชิดชิดแบบนี้นะครับ ก็ ไถไปนิดนึง เราก็เดินขึ้นมันจะง่ายแบบนี้ เอ่อ โปรฝรั่งบางคนเขาแนะนำให้ยืนแบบนี้ก่อนนะครับ ยืนตัวตรง แล้วก็แยกเท้าออก หนึ่ง สอง นี่ มันจะกว้างพอดีกับระยะที่เราควรจะยืนบนสเก็ตนะครับ ย่อตัวลงเหมือนสควอต นะ แล้ว บิดอกของเราเนี่ย ไปด้านที่เราจะไปแบบนี้นะครับ ฟึบ เปิดส้นเท้าเล็กน้อย เพื่อให้หัวเข่า หันเข้ามาแบบนี้นะครับ เราจะไม่ เราจะไม่ไปแบบนี้ นะ ไม่ใช่ เอาใหม่นะ หนึ่ง สอง สควอต แล้ว บิดอกไปด้านที่จะไป ฟึบ พร้อมกับเท้าแล้วก็เข่านะครับ ท่าก็จะเป็นแบบนี้ นะ ลองเด้งขึ้นเด้งลงนะครับ เด้งขึ้นเด้งลงได้ เหมือนเป็นโชคอัพ เหมือนเป็นสปริงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูตอนขึ้นบอร์ดอีกทีหนึ่งนะครับ มือจับ เท้าไถตามองตรง ประมาณนี้เนาะ จริงๆอะอยากให้ฝึกตรงนี้นานๆเลยนะครับ ก็คือแค่เดินไปกับบอร์ดให้ชินก่อนนะ ชินกับการที่เราจะมีล้ออยู่ใต้เท้านะครับ ก็คือฝึกแค่นี้เลย ไถไปไถมาด้วยเท้าข้างเดียวก่อนนะครับ แบบนี้เลย อย่าลืมนะ แตะเพื่อให้เราย่อนะครับ เข่าต้องย่อ อ่า ถ้ายืนอย่างนี้ มัน balance มันจะเสียนะครับ เราจะล้มง่าย ย่อลง หลังตรง หลังตรงตลอดนะครับ step ต่อมาก็คือ คืออะไร คือการไถไถแล้วขึ้นไปยืนนะครับ ก็คือฝึกให้ชินว่าไถไถขึ้นไปยืน แล้วก็ลง ไถไถขึ้นไปยืน แล้วก็ลงนะ อ่า ขั้นแรกเรา เรายืนหัดยืนบนบอร์ดก่อนเนาะ ขั้นสองเรา ไถแล้วเราก็ขึ้นไปยืนแล้วเราก็ปล่อยไหลใช่ไหมครับ ขั้นสามก็คือ ไถขึ้นไปยืน แล้วทีนี้ลงด้วยเนาะ เพื่อจะได้ลงบอร์ดให้เป็น เดี๋ยวเกิดแบบมันเจอก้อนหิน เจออะไรกีดขวางเราก็จะได้หยุดเป็นนะครับ เบรกเป็น ขั้นต่อไปก็คือ เอ่อ การปั๊มนะครับ การปั๊มเนี่ยผมจะอยากให้เห็นร่างกายท่อนบนของเรานะครับ ก็คือมันจะใช้อกของเราเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นลักษณะนี้ ท่าของเราที่อยู่บนสเก็ตใช่ไหม อยู่ตรงนี้เนาะ อ่า ท่านี้นะครับ นะครับ ก็คือเราจะไม่ได้ใช้ขาทำแบบนี้เลยนะครับ แต่เราจะใช้ร่างกายท่อนบนของเราเนี่ย ปั๊ม เหวี่ยง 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 ให้ขามันตามนะครับ ให้ร่างกายท่อนบนนำ นำไปก่อน พอเราเหวี่ยงซ้ายเนี่ย สเก็ตมันก็จะเลี้ยวซ้ายตามเรา พอเรากลับมาขวาเนี่ย สเก็ตมันก็จะเลี้ยวขวาตามเรานะครับ การเลี้ยวของมัน การเคลื่อนที่ของมันก็คือเกิดขึ้นจากการที่มันเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือลองยืน แล้วก็เหวี่ยงตัว ไป กลับ ไป กลับ ไป กลับ ตามองตรงไปที่ที่เราจะไปตลอดนะครับ ร่างกายท่อนบน เอ่อ ล็อกไว้ให้มันเป็นแกนตั้งแต่เอวขึ้นมานะครับ อย่าไป แบบนี้ แบบนี้ก็ไม่ค่อยไปนะครับ ไปไม่ดี ให้มันเหวี่ยงไปทั้งตัวแบบนี้ ฟึบ นะครับ เหวี่ยงเยอะๆ เอี้ยวตัวหมุนตัวเหมือนเราเล่นไอ้จานหมุนกลมๆของแม่ที่มันทำอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ แต่ว่าทีเนี้ยเรา กางเท้าให้มันกว้างขึ้นแล้วเราก็หมุนเอวของเรา แบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ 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 ส่วนตัวผมจะปั๊มคล้ายๆเป็น Infinity นะ เวลาที่ ตำแหน่งของ ถ้าสังเกตตำแหน่งของมือเนี่ยผมจะล็อกไว้ทั้งหมดตั้งแต่เอวขึ้นมานะครับ จะล็อกไว้ทั้งหมด แล้วผมจะปั๊มมันจะคล้ายๆ เลขแปด แนวนอน แบบนี้ ย่อ ขึ้น ซ้าย ย่อ ขึ้น ซ้าย ย่อ ขึ้น ลอง ลองฝึกดูนะครับ มัน มันก็ต้องอาศัยการฝึกเยอะๆเหมือนกัน นะครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูผมจะ ปั๊มไปปั๊มมาให้ดูรอบหนึ่ง เหยียบขึ้นบอร์ด แล้วก็ปั๊มไปเลยเนาะ วิธีการเลี้ยว วิธีการเลี้ยวทำยังไง วิธีการเลี้ยว ส่วนมากเป็นการเอียงตัวและถ่ายน้ำหนักไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ สเก็ตเนี่ย เอ่อ เซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันจะมี truck ที่มันเอียงได้ นะ เวลาที่เรา เอียง นิดเดียวเนี่ย มันก็พร้อมที่จะเลี้ยวอีกทางละ อันนี้ต้องฝึกเหมือนกันการเลี้ยวนะครับ เวลาที่ ฝึกใหม่ๆก็อาจจะตั้งสองกลวยนะ ตั้งตรงนี้กลวยหนึ่ง แล้วก็ตั้งตรงไกลนู้นอีกหนึ่งกลวย คุณก็แค่ ไถไป วนกลับมา ที่กลวยไกล แล้วก็กลับมาวนกลวยใกล้ มีพื้นที่สักประมาณนี้ อืม ไถไปไถมาให้มันคุ้นกับการเคลื่อนที่ก่อน ยังไม่ต้องใจร้อนนะครับ อาทิตย์แรกๆเนี่ย มันยังเหวอๆทุกคนนะฮะ เป็นปกติมาก มันก็ ต้องฝึกกันนะครับ อ่า สำหรับการเลี้ยวอยากให้ไปดู อี พี หนึ่ง ที่ผมทำไว้ นะครับ อันนั้นผม น่าจะครบนะ น่าจะครบครันเรื่องการเลี้ยวอยู่ ก็คือ bottom turn ซ้ายกับขวา ก็ฝึกตามนั้นได้นะครับ อืม วันนี้มีอะไรอีกไหมเนาะ การปั๊ม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู การปั๊มของผมแบบ slow motion แล้วกัน เผื่อใครจะลองไปทำตามดูนะครับ ก็คือปั๊มเป็นเหมือนตำแหน่งการแทงเนี่ยเป็น infinity นะครับ infinity ดูด้านข้างเนาะ ดูนิ้วแล้วกันนะ จะได้จะได้เห็นชัดๆว่ามันเป็น infinity ตรงไหน เนี่ย in แบบนี้ เป็นไหม เป็นเนาะ น่าจะ น่าจะเป็นอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าเวลาที่ภาพรวมของการปั๊ม มันจะออกมาประมาณไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจังหวะที่ย่อก็คือควรจะเป็นจังหวะที่เราปั๊มแทงไปข้างหน้าเสร็จแล้ว เรากำลังพายกลับมานะครับ แล้วเราก็จะยืดตอนนี้ เดี๋ยวส่วนครั้งนี้จะให้ดูการย่อยืดนะครับ สังเกตจังหวะการย่อยืดของผม แล้วก็ลองไปทำตามกันดูนะ มันจะเป็นการย่อตอนไปนะครับ แล้วพอมือผ่านเข่าด้านหลังกลับมาผมจะยืดขึ้น แล้วตอนไปก็จะย่อ วนกลับมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูลองดูแถมแถมแถมวิธีปั๊มให้เร็วจีนะครับสำหรับสายที่ชอบสับกรวย เข้ากรวยซิกแซกนะ เวลาปั๊มนะครับ ลองเปลี่ยนจากปั๊มธรรมดาแบบประมาณนี้ใช่ไหม มาเป็นการหมุน หมุนแขนลงแบบนี้นะ มันจะเร็วมาก เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ หมุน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 ดูนะดูนะส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือท่าในตำนาน โอ้โหเร็วจริง อ่ะก็สำหรับ อี พี นี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆผมก็ไม่ไม่ได้เก่งมากเนาะ ก็ พอจะสอนได้ พอจะแนะนำได้นะ แต่ว่า ก็อยากให้ดูหลายๆช่อง เอามา ประมวลประมวลกันเหมือนที่ตอนที่ผมหัดนะครับ ผมก็ดู เยอะมากทั้งของไทยของฝรั่ง ของ สเปน ของโปรตุเกสก็ดูนะครับ ทั้งใน ไอ จี ทั้งใน Facebook ดูหมดเลย แล้วก็ เอ่อ มันไม่มีอะไรตายตัว มันเป็นเรื่องของ balance กับร่างกายของเรานะครับ ร่างกายแต่ละคนเรามี มี balance ที่มันไม่เท่ากันอยู่แล้วอะ สรีระมันไม่เท่ากันเนาะ ก็ ลองดู ลอง เอาของผมไปลองดูบ้างนะครับ ลองไปปรับใช้ดู เผื่อมันใช้ได้ก็ เอาไปต่อยอด มีฝนจะตกแล้ว เดี๋ยว <laughs> ต้องกลับบ้านแล้วนะครับ เอ่อ ลองนั่นแหละ มันก็คือกีฬานะครับ ฝึกเยอะๆ ซ้อมเยอะๆ มันก็จะเก่งนะครับ อยู่กับมันเยอะๆ มีอะไรอีกล่ะ ก็ฝากกดติดตาม นะครับ เผื่อผม ทำคลิปใหม่ อยากได้คลิปอะไรก็ลองแนะนำเข้ามาได้นะ บางทีก็นึกไม่ออกนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้ อยู่แต่บ้านนะครับ ลานต่างๆ มันก็ปิดกันหมดเนาะ อยากได้คลิปอะไร ผมก็บางทีก็นึกไม่ออก ถ้านึกออกก็จะมาทำอีกแล้วกันนะ อืม เดี๋ยวถ้า รอโควิดมันซาซาเนาะ ผมจะไปเล่นแรมป์ แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิป เกี่ยวกับการเล่นแรมป์ การขึ้นแรมป์ลงแรมป์นะครับ การ snap บนแรมป์มาฝากแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บาย